นี่นี่นี่ดูเขาขี่ปลาโลมาทุกคนเห็นไหม เจ๊เห็นทันไหมคะนาเห็นทันไหม เห็นทันใช่ไหมคะ นี่เราต้องไม่กระพริบตาเลยนะคะทุกคน เขาโชว์ให้เราดูแบบว่าอย่างจุใจเลยนะคะ คือหมาม้าหันไปทางไหนไม่ได้เลยนี่ต้องจ้องอยู่กับตัวปลาโลมาอย่างเดียวเลยนะคะ นานาดูไว้ดูไว้ดูไว้นี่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 กระโดดอีกแล้ว น่ารักมากๆเลยค่ะปลาโลมาที่นี่นะคะอยากให้เด็กๆได้เข้ามาดูนะคะ นี่นี่นี่ขี่อีกแล้วโอ้มาเป็นสไปเดอร์แมนเลยทุกคนนี่ เขาขี่เหมือนเจ็ตสกีเลยค่ะแต่เป็นปลาโลมา
Kids AnnaAnda ดูปลาโลมากันครับ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ซาฟารีเวิลด์นะคะ เรากำลังจะมาดูโชว์ปลาโลมากันค่ะ อันดานาอยากดูยังคะ อยากดูแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวรอก่อนนะคะ อันดาเป็นไรคะง่วงนอนเหรอคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวปลาปลาโลมามาก็จะไม่ง่วงแล้วนะคะทุกคน นี่ทุกคนเปิดตัวด้วยปลาโลมากระโดด เห็นทันกันไหมเอ่ย นี่นะคะ อุ้ยน่ารักมากๆเลยทุกคนปลาโลมาตัวใหญ่มากอันดานาดูสิ ปลาโลมาตัวใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ
ปลา
ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาจะมีเต้นรำกับปลาด้วย นี่นะคะหมอก็จะแนะนำเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ พอปลาโลมาแสดงให้เราดูนะคะก็จะให้รางวัลปลาโลมานะคะเป็นปลาตัวเล็กๆนะคะให้ปลา นี่นะคะทุกคนจับตาดูนะคะเดี๋ยวจะมีโลมากระโดดขึ้นมานะคะ ดานาเห็นไหมคะ
เห็น
นี่น่ารักไหมคะลูก
น่ารัก
น่ารัก อันดานาชอบปลาโลมาไหมคะ
มัน ไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบทำไมอะคะตัวมันใหญ่เหรอคะ
<laughs>
<laughs>
อยากขี่
อยากขี่นี่เดี๋ยวเขาจะมีโชว์ขี่ปลาโลมาด้วยนะเด็กๆเดี๋ยวรอดูนะคะนี่เดี๋ยวเราต้องดูการแสดงเขาก่อน อุ้ยทุกคนปลาโลมากระโดดขึ้นมานะคะตัวใหญ่มากนี่นี่นี่ทุกคนอันดานาเห็นไหมคะลูก ดูดูดูนี่โดดไปแล้วค่ะนี่นะคะทุกคน น่ารักมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาจะโชว์ให้เราดูนะคะมีหลายชุดนะคะเด็กๆตั้งใจดูนะคะ นี่นะคะอันนาอันดารู้ไหมว่าปลาโลมาเขาจะว่ายน้ำมาได้สี่สิบถึงห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ ไวไหมคะว่ายไวไหมคะ
ไว
ใช่อันดานาว่ายว่ายไวไหม ไม่ไวเพราะอันดานายังว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมคะ <laughs> นี่นะคะเดี๋ยวเขาจะมีโชว์ให้ปลาโลมาใส่แว่นนะคะทุกคน นี่นี่นี่ปลาโลมาใส่แว่นเด็กๆนี่เดี๋ยวเขาจะใส่แว่นแล้วเขาก็จะเดินแบบนะคะ จะว่ายน้ำโชว์นะคะยังเดินไม่ได้ค่ะปลาโลมาไม่มีขานะคะ นี่นี่นี่ใส่แว่นแล้วนี่แว่นสีแดงกระดานนะเห็นไหมคะ นี่ค่ะเห็นไหม
ความกับไหน
ใช่เดี๋ยวเขาจะเต้นเราเจ้าหน้าที่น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 ่ารักไหม อีคิวน่ารักไหมคะปลาโลมาใส่แว่น
ไหนล่ะ
น่ารักนี่อันดาดาเห็นไหม นี่เดี๋ยวเขาจะใส่แว่นแล้วเขาก็จะว่ายน้ำโชว์นะคะ ใช่
อะไร
นี่ดูเจ้าหน้าที่ให้เราตบมือนะคะช่วยกันตบมือให้ปลาโลมาหน่อยนะคะ
บอกว่าทางนี้มีอะไร
ตบมือค่ะแปะๆใช่ค่ะ
อะไร
นี่พอเขาโชว์เสร็จนี่นี่มาแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคะอีคิวเห็นไหมน่าใส่แว่นเห็นไหม ยังไงปลาโลมาใส่แว่นนี่ขึ้นมาแล้ว
ว้าว
ใช่นี่เขามีโพสท่าด้วยนะคะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวมาจะให้อันดานาไปให้อาหารปลาโลมาแบบใกล้ชิดเอาไหมกล้าไหมคะ กล้าไหมอันดากล้าไหม
จ้า
อันดากล้าใช่ไหมอีคิวกล้าไหมครับ อีคิวก็กล้านะคะนี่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  ปลาโลมาแสดงฮูลาฮูปเด็กๆเห็นไหมคะ ใช่หมุนหมุนที่ปากค่ะเห็นไหม น่ารักอีคิวทำได้ไหมฮูลาฮูปอย่างเงี้ย
ทำได้
อีคิวทำได้ด้วยเหรอคะ <laughs> เดี๋ยวขับไปมามาซื้อฮูลาฮูปให้อันหนึ่งเอาไหม
ห่วง
นี่นี่ขึ้นมาด้วยทุกคนหนูเก่งมากๆเลยค่ะ
ถ้าอีคิวทำ
นี่ถ้าเราชอบเราก็ตบมือให้เขานะคะทุกคน
ไม่ได้
อ๋ออีคิวหมุนไม่ได้นะคะ
คิวห่วงห่วงคนแรกเลย
นี่นี่เดี๋ยวต่อไป อันดานานี่นี่ต่อไปเขาจะมาเล่นลูกบอลแล้วนี่ อีคิวเห็นไหมครับ
ไม่ได้
ลูกบอลสีอะไรอีคิวเห็นไหมครับ
สีชมพู
สีชมพูสีอะไรอีกอันดา สีม่วงอุ๊ยน่ารักมากเลยทุกคนนี่นะคะ
สีม่วง
สีม่วงนี่อีคิวเห็นไหมครับนี่สวยมากๆเลยทุกคน
สีชมพู
ปลาโลมาที่นี่เก่งมากๆเลยนะคะ ใช่ไหมอุ้ยตัวนี้มาเหมือนจะฉกก้น
มาเดิน
คนเลี้ยงเลยนะคะ
โก
นี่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 เดี๋ยวคอยดูนะเขาจะกระโดดมาถึงลูกบอลอันนี้นี่สูงๆนี่เห็นไหมอันดานาเห็นไหม
สูงอยู่
หนูว่าหนูว่าปลาโลมาโดดถึงไหม นี่ถึงไหมเห็นไหมเห็นไหมถึงด้วย
ไม่ถึงอ่ะ
ถึงลูก
มา
มองไม่ทันใช่ไหมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาโชว์ให้ดูอีกรอบนึง
ไปอ่ะ
ไวใช่นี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 ่ลงมาแล้วทุกคนนี่ นะคะปลาโลมาใช้หางเตะลูกฟุตบอลเด็กๆนี่ตายแล้วลูกปลาเก่งมากเลยนะคะทุกคนกระโดดขึ้นมาเตะลูกฟุตบอลข้างบนสูงๆได้นะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาทำยังไงถึงฝึกได้แบบนั้นน่ะ
ใช่เขาต้องฝึกมาค่ะแล้วเขาก็
แล้วเขาจะฝึกยังไงเจ้าหน้าที่ต้องทำให้ดูไม่ใช่เหรอเจ้าที่ยังไม่ถึงเจ้าหน้าที่ยังไม่ถึงเลย
<laughs> โอ้มามาก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราต้องลองไปสัมภาษณ์เขาดูใช่ไหมคะ
เขาแบบสัมภาษณ์เขาไงอ่ะเขาจะรู้ไหม
ใช่ก็เดี๋ยวเราต้องรอให้เขาแสดงเสร็จก่อนนะคะดานาจะเข้าไปคุยเขาไหมล่ะคะเดี๋ยวมามาพาไป
เราจะรู้ได้ไงอ่ะว่าเขาจะ
ก็เดี๋ยวเราสงสัยอะไรเราก็ถามเจ้าหน้าที่เขาเลยนะคะเด็กๆโอเคไหม โอเค นี่เดี๋ยวเรามาดูการแสดงต่อเด็กๆนี่นะคะ เดี๋ยวเขาจะมีกระโดดลงไปว่ายน้ำนี่นี่นี่ดาดาดู ครูฝึกเขาก็โดดลงไปในน้ำแล้วนี่ เห็นไหมเห็นไหม
หลาม เขาเต้นหลาม
นี่ เขาเต้นรำเหรอคะ มาม่าก็คิดว่าเขาลงไปให้อาหาร
เขาลงไปเต้นรำกับปลา
อ๋อทุกคนนี่อันนาอันดาบอกว่าเขาลงไปเต้นรำกับปลาโลมานะคะอุ้ยน่ารักมากเลยอะค่ะ ใช่ไหมคะเรานั่งตรงนี้เราเลยมองไม่ค่อยชัดเนี่ยคะ
นั่นไง เห็นไหม
ใช่เก่งอ่ะ ปลาโลมาตัวใหญ่กว่าครูฝึกอีกค่ะอันนาอันนาดา ใช่ไหมเขาน่าจะหนักหนักหลายโลอยู่นะคะเนี่ย
อันดา อันได้
นี่ทุกคนอันดาบอกว่าเขาเห็นปลาโลมาหอมแก้มเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะมาม่ายังไม่เห็นนะคะเดี๋ยวต้องรอดูอุ้ยนี่เขาเต้นรำนี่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 เขาจับมือกับปลาโลมาทุกคน เห็นไหมคะนี่ นี่เดี๋ยวทีนี้เขาจะมีห่วงใหญ่ๆ นี่ปลาโลมากระโดดลอดห่วงใหญ่เด็กๆนี่มาอีกแล้ว เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน มีอีกไหมอ๋อมาอีกแล้วนี่ นี่นะคะพอปลาโลมาแสดงเสร็จนะคะเขาก็มีรางวัลให้นะคะ ไม่ได้ให้แสดงเหนื่อยฟรีๆนะเขามีปลาตัวเล็กๆให้นี่ ปลาโลมาก็อิ่มหนำสำราญนะคะเราก็ได้ดูเพลินๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูโชว์ต่อไปกันนะคะว่าเขาจะแสดงอะไรอีกนะคะ วิลูกบอลเด็กๆนี่เขาจะแสดงว่าเตะลูกบอลอุ้ยเตะขึ้นมาข้างบนแล้วทุกคน นี่ไงเตะขึ้นมาบนอัฒจันทร์นี่ไงฝั่งนู้นไงเห็นไหมนี่นาได้เห็นไหม ใช่อุ้ยเตะแรงมากทุกคน นี่ไงอีคิวเห็นไหมครับเขาใช้หางเตะลูกฟุตบอลได้ด้วยครับ
แล้ว แล้วแล้ว
นี่กระเด็นมาถึงเราเลยนะคะนี่
แล้วมันขึ้นมาจากน้ำเหรอ
โลมาก็อยู่ในน้ำสิคะลูก แต่เขาใช้หางเตะขึ้นมาบนฝั่งได้นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วหนูมา
นี่อันนาดาตั้งใจฟังนะคะเจ้าหน้าที่เขาจะอธิบายเกี่ยวกับ
ไปแล้ว
โลมานะคะว่าโลมาเนี่ยตั้งครรภ์อ่ะ ใช้เวลาประมาณสิบสองเดือนหรือว่าหนึ่งปีก็จะคลอดเบบีโลมามาหนึ่งตัว เคยเห็นไหมอันนานาเคยเห็นเบบีโลมาไหม ไม่เคยใช่ไหมคะมันก็จะตัวเล็กๆค่ะนี่ตั้งใจฟังนะคะเขาก็จะอธิบายให้ความรู้ด้วยนะคะ
หนาวเพิ่ง
นอกจากจะมีโชว์แล้วนะคะเขาก็ยังให้ความรู้ด้วยนะคะแต่อากาศก็จะร้อนๆหน่อยนะคะ อันดาอันนาตั้งใจฟังมากนะคะทุกคน เนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาจะมีการแสดงชุดต่อไปให้ดูด้วยนะคะอันนี้จะเป็นชุดแบบการแสดงชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะเห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกนะคะเด็กๆตั้งใจดูนะคะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวคิวคิวเนี่ยคิวดูดิ
ไม่เห็น
คิวตั้งใจดูดูข้างหน้าสิครับดูสิครับ
ไม่เห็นเลย
นี่ไงเดี๋ยวไงเขาจะแสดงแล้ว
ไหนอ่ะไม่เห็นเลยอ่ะ
นี่มาแล้วคิวนี่
ไม่
นี่กระโดดแล้ว อีคิวเห็นทันไหม เห็นทัน นี่นี่กระโดดฝั่งนี้ด้วยนี่ อันนี้เขาจะเหมือนเป็นการแสดงชุด finale เลยค่ะ แสดงแบบว่าก่อนจะจบนะคะ เขาก็จะใส่เต็มที่นะคะทุกคน เดี๋ยวคอยดูนะ อีคิวของเขาจะมีขี่ปลาโลมาโชว์ด้วย อุ๊ยโดดขึ้นมาแล้ว อีคิว นี่นี่โอ้โหตัวใหญ่มาก อีคิวกลัวไหม กลัวปลาโลมาเหรอครับ มันน่ารักมากๆเลยนะคะเด็กๆไม่ต้องกลัวนะคะ นี่โอ้โหตัวใหญ่มาก เราจะต้องไม่พลาดเลยนะคะนี่เราจะต้องจ้องไว้เลยนะคะเด็กๆเพราะอยู่ๆเขากระโดดลงมากระโดดขึ้นมาเลยนะคะ นี่คิว คิวชอบไหมครับคิวอยากไปให้อาหารไหมครับ
ยา
อยากแล้วครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตอนจบเดี๋ยวเขาจะมีให้เราอะไปให้อาหารปลาโลมาด้วยนะ เดี๋ยวมาม่าป๊าป๊าพาไปนะ โอเคไหม โอเคครับ นี่นี่นี่เขาก็ให้อาหารก็จะเป็นรูปปลาตัวเล็กๆนะคะ ให้ปลาโลมากินนะคะ นี่พอปลาโลมาเขาได้กินแล้วอะเขาก็จะมีแรงนะคะ มาโชว์ให้เราดู เด็กๆเห็นไหมคะนี่ เดี๋ยวค่อยดูนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีแบบว่า กระโดดกระโดดขึ้นมาอีก นี่นี่โดดมาแล้ว โดดมากินแล้ว นี่ทุกคนเขาหาคนอาสานะคะ ที่จะไปให้ปลาโลมาหอมแก้ม อันนานาไปไหมคะกล้าไปไหมลูก อันนานาบอกไม่ไปนะคะ <laughs> ขอนั่งดูดีกว่านะคะ นี่เขาได้แล้วเขาได้แล้วนะคะ นี่อันนานาเขาขี่ปลาโลมาแล้วเห็นไหมคะลูก เห็นไหม
เ
อยากลงไปขี่เขาไหมคะ
มา
ไม่เอา อันดานาไม่กล้าลงไปนะเขากลัวจมน้ำนะคะ น้ำลึกนะคะ เนี่ย ลึกไหมหนูว่าลึกไหมคะ อีคิดว่าน้ำลึกไหมคะ ลึก <laughs> อีกลึกนะครับ นี่นะคะ ทุกคน ปลาโลมาก็ต้องอยู่ในน้ำลึกๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่นี่ขึ้นมาโชว์แล้ว เห็นไหมคะ อีคิวเห็นไหมครับ เห็นนะครับ นี่โอ้โหตัวใหญ่มากทุกคน โดดมาทีน้ำกระจายนะคะ เปียกไหมอีคิวเปียกไหมครับ ไม่เปียกอันนาเปียกไหมลูก อันนาเปียกไหมคะ ไม่เปียกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรานั่งเราก็ต้องระวังระวังหน่อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าปลาโลมากระโดดแรงมากทุกคน น้ำก็กระเด็นใส่เราได้นะคะ เพราะว่าเรานั่งดูอยู่ข้างหน้าเลยทุกคน นี่นี่นี่ดูเขาขี่ปลาโลมาทุกคนเห็นไหม เจ๊เห็นทันไหมคะนาเห็นทันไหม เห็นทันใช่ไหมคะ นี่เราต้องไม่กระพริบตาเลยนะคะทุกคน เขาโชว์ให้เราดูแบบว่าอย่างจุใจเลยนะคะ คือหมาม้าหันไปทางไหนไม่ได้เลยต้องจ้องอยู่กับตัวปลาโลมาอย่างเดียวเลยนะคะ นานาดูไว้ดูไว้ดูไว้ นี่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 กระโดดอีกแล้ว น่ารักมากๆเลยค่ะปลาโลมาที่นี่นะคะ อยากให้เด็กๆได้เข้ามาดูนะคะ นี่นี่นี่ขี่อีกแล้วโอ้มาเป็นสไปเดอร์แมนเลยทุกคนนี่เขาขี่เหมือนเจ็ตสกีเลยอะค่ะ แต่เป็นปลาโลมา โหแล้วมันไวมากนะคะทุกคน ตาเราต้องจ้องไว้เลยนะคะ ว่าเขาจะแสดงอะไรต่อไปนะคะ นี่นะคะ การแสดงเขาก็เริ่มจบแล้วนะคะ เขาก็จะขอบคุณนะคะครูฝึกนะคะ ก็จะแนะนำชื่อครูฝึกให้เรานะคะ ทุกคน มีมาอีกรอบนึงนะคะ ก่อนก่อนที่จะจบนะคะ ก็มาขี่ให้เราดูอีกรอบนึงนะคะ ไวมาก อุ้ยขึ้นมาแล้วนี่ Ikkyu เห็นทันไหมครับ ทันใช่ไหมครับ นี่เขาเขายืนอยู่บนหัวปลาโลมาเลยนี่นี่เด็กๆดูอนาดาดูแล้ว นี่ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ ทุกคน ถ้าเราพลาดก็คือเราจะมองไม่ทันเลยนะคะ ถ้าดานามองไม่ทันเดี๋ยวจะต้องไปดูในวิดีโอของ Kids AnnaAnda นะคะ เนี่ย นี่อ่าเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราตบมือให้เจ้าหน้าที่หน่อยค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวเขามีสุดชุดสุดท้ายแล้วชุดสุดท้ายแล้วดำน้ำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราไปดูกัน เขาจะโผล่มายังไง อ๋อ นี่นะคะ เขามาขอบคุณตรงนี้นะคะ ทุกคน อันดานะตบมือให้เขาหน่อยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวถ้าใครจะไปถ่ายรูปกับโลมานะคะ ก็ไปหาเจ้าหน้าที่เขาได้เลยนะคะ ไปค่ะ อันดานะลุกค่ะ